ເອີຍ ເອີຍ ຫຼັກຖານແລ້ວວ່າ.
ກຳລັງເວົ້າພື້ນ ກ່ອນຊິເວົ້າ
ແມ່ນບໍ່?
ທາງກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ກຳລັງຊິເວົ້າພື້ນແນວໜ້າແນວຫຼັງ ກໍຖືກຳລັງພໍດີ ເຫັນກ້ອງມາພໍດີ ເກືອບບໍ່ລອດ.
ເວົ້າແລ້ວພໍແຮງ
ເວົ້າແລ້ວແຮງ.
ເວົ້ານີ້ກໍບໍ່ຕື່ນຈັກເທື່ອ. ສະບາຍດີເດີ ມາເກັບອັນນັ້ນມາຖອນ.
ຊິເກັບຜັກເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະເອົາໄປໄທເນາະ. ມື້ນີ້ເອື້ອຍຊິກັບເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອີ່ແມ່ໄຄແດ່ແລ້ວກໍຊິກັບ. ແກ່ດີຢູ່ບໍ່? ຖອນໃຫ້ເຂົາເບິ່ງ ເບິ່ງຫັ້ນຈັກຕົ້ນຈັກໃດ.
ຈົນມັນອັນນັ້ນ ຈົນມັນອອກໜໍ່ຄືນນະ.
ເອີ
ເນົ່າເບິດເນາະ.
ເອີ ຈົນມັນເນົ່າ.
ໂຕນີ້ໂຕອີ່ແມ່ປູກ.
ຂອງເຈົ້າປູກຫັ້ນບໍ່ຈັກອັນນີ້ດອກ.
ເອີ
ໂຕນັ້ນມັນຍັງອ່ອນ.
ຕົ້ນອ່ອນຕົ້ນແກ່ເນາະ. ຕົ້ນໃດເປັນຕາມີໄດ້ຫຼາຍນ້ອງຖອນ.
ນີ້ສ່ວນມາກໃນແຖວນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ງາມໆ.
ເອີ
ຖອນໄປແລ້ວ.
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ
ນີ້ທີ່ມັນອອກໜໍ່ນະພີ່
ຈົນອອກ ເຮົາຫົດເລີຍເດ້ ເຮົາຫົດມັນກໍເລີຍອອກໜໍ່.
ງາມເນາະ.
ທີ່
ມັນອອກໜໍ່ແລ້ວມັນເກີດຫຼາຍໆ.
ໂຕນີ້ຫຼາຍອັນນີ້ ແຕ່ວ່າອອກໜໍ່ເນົ່າ
ອອກໜໍ່ ມັນເນົ່າຫຼາຍ ເນົ່າຫຼາຍໆ.
ເຮົາຫົດນ້ຳມັນວ່າມັນຄືເນົ່າຫວາ.
ມັນແນ່ ມັນເນົ່າ ສ່ວນມາກມັນຊິເນົ່າຫຼາຍກວ່າ.
ເອີ ຫາກເນົ່າຫຼາຍເຕີບເນາະ.
ແຕ່ວ່າເຮົາເນົ່ານີ້ຫຼາຍ ມັນຊິໄດ້ຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເດນີ້.
ເອີ ມັນຊິໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ ເພາະວ່າມັນເນົ່າຫຼາຍ. ສົງໄສມັນຖືກນ້ຳ.
ຫຍັງເລັກໆ ເລັກໆມາ
ຊິລອງຂວດເບິ່ງມັນແກ້ວນຳກ່ອນ.
ຂວດເບິ່ງມັນກ່ອນ.
ເອີ ສະບາຍດີປ້າລຸງເບິ່ງ. ອີອີອາອາ. ສະບາຍດີປ້າລຸງງາມໆ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ນະ ຖ້າອາມໜ້ອຍ ຍິ້ມໃສ່ກ້ອງດີໆຕິລະ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເອີ
ສະບາຍດີປ້າລຸ
เร็วๆ ตีลองขวดเบิ่งมัน
ปะ มันหาขวดเบิ่งแกอีว่ามันหามันบ่ค่อยมีปานใดแต่ว่าขวดเอาโลดค่ะ
ลองมันเนาะ
เออ ลอง
คัดตอนนั้น
อันนี้วะ
เออ
ดินทรายมันง่ายแต่ว่า
มา เอาไปปล่อยวัดจ้ะเอาไปปล่อยนะ
มีอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ย
ตายไปหรอ
มันเฮาบ่ได้หดน้ำมันเด้ โอ้มีหอยเอกหน่อยลักขวดบ่วะ หรือว่าหอยตัวข่อยขวดก็อีโด ตัวนั้นหอยขวดเด้อดุนเด้อ
จะได้คนละวะ
ต้องเบิ่งหอยที่บ่ทันได้ขวด
เดี๋ยวเขาขวดใส่บัดนี้
นี่เด้ หม้องนี้
แต่เขาก็ดึงทิ้งด้วยแต่ว่านอนนี่
บ่ได้ดึงนะเว้ย
จะได้
เปิดเบิ่งซื่อ
อ๋อ โอ้ยดี อุ้ยคือหน่อยแท้
ๆเนี่ยแต่หัวหน่อยๆมันหันขอขวดก็อีว่าหัวบักใหญ่มันเบิดอ่ะ
น้องคือหน่อยแท้
มันทันได้ใหญ่
เขาจะเอาอยู่บ่มันหน่อย
คันมันอันนี้ก็บ่เอา
น่ะ
ทันได้ใหญ่เนาะ
เอาไว้เครื่องซะ
นี่เด้อซุมนี่เด้อจ้ะ
เอาตัวนี้
โดย
น้ำเฉียนโถ
โอ้
มา
นี่เด้อซุมนี้ทันได้ขวด
เอาไปขายบุญพ้นขาดที่ปี
เนาะ
เออนี่
มื้อนะฝากเมืองกรุงเทพ
นี่เพื่อนที่เอาไปขายบุญพ้นขาดจะขาด สิลบเลย
น่ะคือบ่เห็นหัวมัน
แสดงว่ามันบ่เป็นหัว
มันไม่ค่อยอยากเป็นหัวหรอกมัน
นี่ดิ อุ้ยบ่มี
พี่น้อง <coughs> เสียดายเด้บ่ทันได้แก่ ข้าวโพดซุมนี้ปลูกน้ำดังทันได้แก่เด้อพี่น้อง มะถั่วปีนี้ก็คือบ่เป็นเนาะแบบงามแต่ใบพี่น้องหมากบ่เป็นได้หมากมะถั่วนิดเดียว อืม
โอ้ยมันแก่เบิดล่ะ
อืม
นี่ของเขามันแก่เบิด
เราบ่เก็บเด้
นี่นะบ่เก็บนี่ที่แก่เบิดล่ะ
อันนี้ผักคะน้าพี่น้อง เอาไปผัดแซ่บๆ
เขาเราบ่เก็บของเรามันก็เลย มันแก่เบิด
เป็นคล้ายๆแบบ <coughs> หมักถั่วปีเนาะ นะได้น้อยหนึ่งพอได้ตำเทื่อหนึ่ง ได้บ่หลายพี่น้องพอได้ตำเทื่อหนึ่ง
ที่เขาก็บ่ค่อยเป็นเนาะ
แนวอันเดียวกันก็ของข่อย สงสัยมันเป็นน้ำแนวมัน สงสัยเป็นน้ำแนวหมักถั่ว เบิ่งในตีนี่เครือบักหลายๆมันนึงยังบ่ทันได้เป็นหมาก เป็นแต่เครือเต็ม ปะ หลอกผักกาดกะ งามงามพี่น้องเดี๋ยวยังสิมาเก็บหลอกผักกาดอีกอยู่เนาะ
ดอกผักกาดแบบนี้ บ่มันมีแต่แก่บ่แล้ว
เก็บไปเองเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าตัวนี้งามพี่ตัวนี้งามแฮงอันนี้เนาะ
มานั่งเก็บอยู่นี่ก่อน
เก็บสิก่อนซะ
พี่น้องตอนนี้เฮาสิมาเก็บผัก เจ้าเมื่อหันลวกให้น้องเอฟพิวกินได้เด้อ
เออ
ผักมีประโยชน์เนาะพี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่ เห็นเขาอยู่
เอาเมื่อหันลวกให้น้องเอฟพิวกินแน่
อ่อนนะ เออ
กับ อันนี้ บ่มีหยังฝากน้องเอฟพิวเนาะ
ถั่วดินนะเออถั่ว กับ
มันบ่คืออะโวคาโดนะเอาเมื่อกินโลด
แดดมัน บ่มีเนาะบ่แม่นยามมันเนาะ ที่เข้าไปเนาะ
เออบ่แม่นยาม เก็บเมื่อได้หลายโลด เก็บ
เอาไว้แก่ๆเนาะ
ลูกแมวตามมาถึงนี่เลย
ตีตนเขาเล่นเดี๋ยวเขากระถิ่น
แมวใครก็ไม่รู้
แมวบ่มีเจ้าของเดี๋ยวแมวมัน
ในหมู่บ้านนี่นะเนาะ
แมวแถวบ้านนี่ แมวแม่มันเอามาส่งให้คนเลี้ยง งามที่สุดก็คือนั้นนี้ทุกคน เดี๋ยวสิเก็บให้เอื้อยก้อยเมื่อกินอยู่กรุงเทพเนาะ ไผว่าค่าตั้งกล่องค่อยตั้งบ่ได้ เฮ้ย
ไฮเทคเนาะเออเสียบลงเลยเนาะ
อันนั้นไม่ต้องเอาไปหรอกเอาไว้ให้ปีมันออกสวน ทิ้งเอาไว้
<laughs> เสียบแบบอันนี้เลยเนาะสบาย
ไปทอดเอาผักสลัดอีกอยู่ข้างเทิง
สัตว์งามเธอ แบ่บุญก็ได้นะคะแบ่ถ่ายคลิปเนาะ เออพี่ แบ่บุญบ่
ฮะ
งานวัด
ที่ไหน
ตรงที่เรามานะเด้ผ่านมาทางเข้าอ่ะ
ก็นี่ไงเขาจะแวะกันนี่ไง
เนาะ
เออ
แวะกินข้าวปุ้นก่อน เนาะแวะกินข้าวปุ้นก่อน เนี่ยภาษาไทยอย่างขนมจีนแวะกินขนมจีน
เออ
อย่างพี่บ่ดูนะข้าวปุ้นนะ
รู้
เออดูนะเออเดี๋ยวหนูสิเบาล่าซะ
อยู่กับคนลาวมาเป็น10 ปีแล้วบ่ค่ะยังสิบ่รู้
เออนะงั้นเดี๋ยวหนูจะแวะพากินข้าวปุ้น ก่อนกลับอร่อยอร่อย จะทำอันนี้ก่อน คอนเทนต์ พี่เที่ยวงานบัตร <laughs> อุ้ยจะมาช่วยเถอะ
ขาตั้งกล้องแบบธรรมชาติน่ารักปะ
มันออกทีละชิ้นทีละชิ้นเขาได้หมักมันออกแล้วก็จับกัน
เออ
เอออีดีนะเงียบ
ม่วนแต่ 2-3 มื้อ
แม่กินบ่เบิดบ่ฮะ
เออเราว่าอุ่นไว้แล้วกินไปหัวหนึ่ง
อีแม่เราบ่ค่อยกินได้
มากินน้อยเดียว
เอาหม้อออกกันติปี ในกระเป๋า
ม่วน2-3 มื้อแล้วก็จากกัน
พี่ FC คนนี้นะโอ้ย อยู่เขมร
ไหนอยู่ตรงนี้เหรอ
ส่งเสื้อไว้เขาใส่ด้วยนะตอนที่เขาเปิดช่องแรกๆอ่ะ
เหรอ เออหนูก็ดูเขาอยู่
เออ
เขาชอบ cover เพลงนู้นเพลงนี้
เออปากตรงเป๊ะเลยนะ
ใช่ปากตรงเป๊ะเลยเหมือนเขาร้องเองเลยนะ
รุ่นเดียวกันนะเนี่ย
หนูดูเขาหนูชอบดูเขาอยู่คนเนี้ย
อ่า ตอนที่เห็นเขาแรกๆเขาใส่เสื้อผ้าขาดขาดตอนเขาเปิดช่องแรกๆนะนี่ยังส่งเสื้อผ้าไปให้เขาเลย
เออ เออหนูชอบดูแกเวลาแก cover เพลงอะไรแกแบบทำเหมือนมากเลย
เออ แม่ภูผา
พี่ ถ้าสมมุติว่าหนูแบบพิมพ์ลงไปว่ารับผลิตเสื้ออิหยังก็ได้จังซี่บ่ก็ได้บ่
ได้ถ้าสนใจเสื้อก็ติดต่อผ่านปีใหม่ถ้าปีใหม่ไม่เขาถามมาปีใหม่ไม่รู้ปีใหม่ก็ทักหาพี่กับไอ้ก่อยก็ได้
เอาพี่เอาดิ
บ่ถ้าแบบว่าหนูอยากโพสต์แบบว่าเออรับผลิตเสื้อค่ะมีคนสนใจ
อ่า บอก รับผลิตเสื้อตามออเดอร์ มากน้อยก็ไปดูในเพจพี่ก็ได้แล้วก็แคปเอาไปวางก็ได้
เนาะ
อืม
บ่เฮากับพี่น้องเองเห็นได้แบบว่าเผื่อในเฟซค่ะเขาอยากเฮ็ดเสือนะ
ก็ได้ อืม บอกว่า FC ท่านไหนอยากทำเสื้อสงกรานต์ปีใหม่เสื้อแก๊งเสื้อกลุ่มทักสอบถามปีใหม่ได้ ราคากันเอง
มหันเนี่ยเนาะพี่แก้วเรายังเห็นเสือเจ้าเราเห็นจะโตเนาะเออแก้ว
โอ้เขาก็ทำทีหลายตัวอยู่นะเป็นร้อย
ทีมงานหลายดิ มาพี่น้อง เดี๋ยวขอยสิพัดอันนี้ให้พี่กินก่อนกลับน้ำมันหมูเอาน้ำมันหมูก่อน ให้พี่ตาลกินน้ำกันให้แหละพี่น้องกับพี่สก้อยเขาอยาก
บ่ได้ใส่กุ้งนำบ่
บ่นะพัดขนาดให้ใส่
แม่นซะบ่
มันจะเป็นขนาดไฟแดงอยู่บ่ดิ
อืม
บ่คือผักกะหล่ำเนาะมันต้องมีน้ำมีหยังได้จ้ะ น้ำมันลายผดไปจ้ะ
เช็ดไฟแดงบ่
ไฟแดง
บ่เป็นดอกเสื้อค่ะมันบ่แม่นผักบุ้ง
มันผักบงกับผัก
สุ
สูเนาะ
ไปพอแล้วบ่เอาเบิดดอก ใหม่เลยค่ะใหม่เลย
FC คอมเมนต์มาเวลาพัดพักให้ปรุงเครื่องนะนะ เดี๋ยวก้อยมาเตรียมให้เด้อเดี๋ยวก้อยเด้อ
เอาซอสหอย
หมอตัวนี้ไม่แห้งอันนี้ว่าอี
เออเตรียม มันอันนี้ไว้อยู่เนาะ
เตรียมอิหยังแน่น่ะ
ซอสหอยน้ำตาลข้างนอก
เดี๋ยวสิให้ขอเตรียมเอายัง
น้ำปลา
เจ้าก็บอก
อันดับแรกก็ซอสหอย
ถ่าย แบบ
ซอสหอยซอสหอยซอสหอย
ซอส มาขอเตรียมซื้อไว้ก็ได้
พี่ทายเลยก็ได้จ้ะ
เราเอาไปเลย
โอ้สัตว์ลุก
อุ้ยลุกแท้
ดะมันอันนั้นเด้
เออไฟมันลุกแห้งเนาะ
ตำแก๊ส
เออนะตำแก๊สเด้อ
เกาซ้ำแก๊สหั่นแหละมันจังบึบบาบขึ้น
วันนี้เราเปลี่ยนเชฟใช่ไหม
เปลี่ยนเซฟ
คณะไฟแดงเหรอ
มัน
ได้อยู่บ่
อาจสิบ่เป็นไฟแดงหรอกเลยก็ยับบอกเด้อ
เออเออ
บู้บ่แค่นั้นบ่อันนี้เลยนะ เอาเอา
ต้องแห้งๆไฟ
เออมันต้อง ไฟน้ำมันฮ้อนๆบอกว่าจะสิเป็นกระทะไฟแดง
เออตัวนั้นสิเป็นผักบงกับผักกะหล่ำปีผักอันนี้บ่ค่อยมีหนะมันต้องมีหนามอยู่ในอันนี้นะ จะสิเป็นคือ
เอาจากกระถอกลงเลย
จั่ว
เว้ยน้อยเดียว
ไปเลยลุกลุกลุก
ดูของแม่
เก็บเขาบ่
โซ่ฝีมือเอียง ดีนะ เอากระทะ
บ่แม่นมันต้องมีน้ำ
เออ
เออแล้ว มันดุกว่าแห้งเนาะมันดุกแบบว่าเบาๆเนาะไปกิน ถือว่าตอนนี้
อันดุพวบ
ถือเลย
เอาไปละโธ่
คืออะไร
<laughs> เอา
ประหยัดเดี๋ยวประทัด
โอ้ยตายอยู่ดอกไฟแห้งปัน จากกระเฮ็ดอยู่ว่าซาสกอยเนี่ย
ขอ action ในการใส่เครื่อง เออขอ action ในการใส่เครื่อง
เอาน่ะเด้อเอือก้อย
เอายัง
ขนอกขนอก
ขนมน้ำตาล
ข้างนอกอ๋อข้างนอก
ชาหญิงชาหญิง
บอกเอาน้ำมาให้แน่นิดนึง
อันนี้นะนะอันนี้เด้คางหัน
น้ำตัวบ่มีแนวตัก
อันเด้
เลือก
น้ำพุนใส่ด้วยโดเออนะ
มา
น้ำตาล ผูแขนเสือเฮ้ยเอาขึ้นเลยเด้อ
บ่อันนั้นขึ้นมาแต่ลังคา
นัวก็น้ำปลาก็
นี่ใส่หน่อยแท้ใส่ซีนัวๆเนี่ย
พอแล้ว
<laughs> โอ้ โธ่
พอแล้วเนาะ
ถึงนัวได้สาใส่แล้วบ่
ย่าง ย่างถึงนัวกับน้ำปลา
น้ำปลาจักหน่อยบ่
เออใส่ด้วย นะ เป็น
อีกได้
เข้มไหน
ได้
เออพี่เราให้มากินเค็มเนาะ
เอาเทออกเททิม
โอ้
นัวนัว
กินน้ำแน่ถิ่มน้ำแน่เนาะ
ปรุง น้อยหนึ่ง
จำได้พี่เรามากินจ้ะ
นี่พอ
โอ้
แค่นั้นก็รู้แล้ว
ไม่ใส่ก็ได้อี
นิดเดียวเนาะซ้ำพอได้มีกินนะ โอ้น่ากินเนาะ
โทรศัพท์โทรศัพท์
บายเชฟปีใหม่
เป็นแสบดีเนี่ย
จะขายสงสาร
แต่ก็มาอันนี้ถือกล่อง
ถ้าเทิงได้ก็บ่แซ่บกัน
บ่หูนา บ่แซ่บ
อุ้ยตาย
ลวกปากบ่ฮะ
มันชุนแหละมันชุนกระเทียมชุน
ได้บ่ ของเหนือใส่ซาเด็งไปโลด เฮ็ดให้มันเป็นอะไร แซ่บบ่ เอาอันนั้นข้างนี่ไป หม้อตัวนี้ บ่เป็นไผ่แดงแถบเด้อพี่น้องเป็นนิดนึงเนาะ
พอกันก็ได้
นั่งแม่เรื่องไอ้รู้มันก็คือว่า
เพื่อนนี่มันแบบแม่กับข้าวเดียวเพราะจะไปลูกไปข้ามเพื่อนมาแค่แต่โบก
ไปแม่ไปแม่
ไม่ค่อยได้ว่าถึงไปเรา
บ่ได้บอกว่า
เออว่าแล้วแต่ข่อยว่า
เออได้ข่อยบ่ได้ว่าสิแม่ข่อยคิดว่าพ่อซ้ำ
ไปแบบเนาะแป๊บเดียวแล้วขี่รถผ่านลงไปก็ลูกคำนิดเดียวกับมา
ไปดู
ไปคนถาต่อ อีเสือมึงอย่าหัว มึงสอบอาบน้ำแล้วหอน
เดี๋ยวมึงใจกูอีกเลย
ถ่ายคลิปได้นี่ถ่ายคลิปได้นี่
อีหลานนี่แม็กมีคุณเท่านั้นแหละ
ของสีทอง
ไปดูไปข้ามก็ได้ไป
คอยมาท่านตื่นครับแล้วตอนนั้นซอดคิ้วคอยโปะจอกโปะค่ะ
เนาะ
บ้าขอต่างตัวได้กับกระทะ
ยำยำ
กินข้าวเนาะพี่น้องก่อนที่สิเดินทางกลับไทย
พี่ใหม่มากินเหรอ
ยังบ่ทันได้อยากค่ะ
แซ่บอยู่ไข่พัฒนา
แซ่บอยู่วะ ไปไว้เด้อก้อยๆเด้อ
ใช่แหละแบบนั้น
เดี๋ยวเราไปเรียนนี้ ไปเอิ้นหมกดำ
บ่ค่อยว่าปานใด พี่น้องเอื้อย
อยากซื้อหยังก็ซื้อ
สิกินสู่แม่กินหรอ
เขาบ่เบ็ดจะไปตลาดเสือเห็นที่เด็กเขาพัด เออจะช่างของข่อยดิไปสิบ่ได้ยอดจะได้
อ๋ออัน
ได้แต่
เอาไปไว้ซื้อน้
คนนี้ให้เงิน คนนี้ทวงเงิน ตาย เอาไปซื้อน้ำกินเนาะ
จะคอยหัน
ซื้อหยังก็ได้
จะคอยให้โอนเด้อ
แม่กิน เขาบอกว่าใหญ่หัน1,000ของอีกรุ่น1,000จะติดนี่เขา1,000ก็เป็น3เนี่ยจบไปซื้อเดือนไปซื้อแม่กิน
หมายถึงว่าหายกัน
เออข่อยท่วงนี่
โอเค very good very good thank you
ดาวบ่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่ดอก
พี่น้องเกิดสิกลับได้ให้เงินไว้ใส่เนาะพี่น้อง2,000 บาทเนาะโอเคขอบคุณขอบใจเอื้อนได้หลาย
เจ้าขี้ออกก่อนที่จังบ่ไง
เออจะไปก่อนจะต้องขี่
ไปเดี๋ยวข่อยไปก่อน
ขนาดยมแป๊บ
ไปวับ
ปีบ่จะขี่คันนี้ ว่าเอาไปเอานี่
บ่พอกัน